ไปดูสถานการณ์การสู้รบที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์กระสุนปืนใหญ่ 21 ลูกตกหลายหมู่บ้านบาดเจ็บ 1 รายวัวตาย 3 ตัวบ้านพัง 2 หลังเร่งอพยพหนีตายจากสาเหตุปะทะที่ชายแดนปราสาทตาเหมือนจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้มีกระสุนปืนใหญ่ 21 ลูกตกใส่หลายหมู่บ้านในอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ชาวบ้านบาดเจ็บ 1 รายวัวตาย 3 ตัวไก่ 2 ตัวและบ้านพัง 2 หลังอำเภอและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเร่งอพยพชาวบ้านผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและเด็กออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยจากเหตุการณ์ยิงปะทะกันชายแดนปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้กระสุนปืนใหญ่ของฝั่งกัมพูชาจำนวน 21 ลูกตกใส่หลายหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์มีรายงานชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ 1 รายก็คือนายบุญนำด้วงประโคนอายุ 50 ปีโดนสะเก็ดระเบิดที่แขนขวาขณะออกไปดูนาข้าวได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประโคนชัยทั้งนี้มีวัวของชาวบ้านที่ผูกเลี้ยงไว้ข้างบ้านตาย 3 ตัวนะคะไก่ 2 ตัวและมีบ้านเรือนประชาชนถูกลูกกระสุนปืนใหญ่ได้รับความเสียหายอีก 2 หลังเบื้องต้นทางอำเภอได้รายงานให้ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบตามขั้นตอนแล้วหลังเกิดเหตุทางอำเภอบ้านกรวดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งอพยพประชาชนทั้ง 4 ตำบลในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดอาทิตำบลสายตะกูตำบลจันทบเพชรตำบลปราสาทและตำบลบ้านกรวดออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังสนามข้างอารีนาในตัวจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อความปลอดภัยแล้วนายอภิสิทธิ์ปันประโคนเจ้าของบ้านและเจ้าของวัวที่ถูกกระสุนปืนทั้งบ้านเรือนเสียหายและวัวตายก็เล่าว่าหลังจากกินข้าวเสร็จก็เอาวัวไปผูกกินหญ้าอยู่ข้างบ้านแล้วเดินกลับเข้าบ้านนะคะไม่นานก็ได้ยินเสียงกระสุนปืนใหญ่ตกห่างจากบ้านประมาณ100 เมตรเสียงดังสนั่นพอวิ่งออกไปดูก็เห็นว่าวัวนั้นถูกสะเก็ดระเบิดตาย2ตัวไก่ตาย2ตัวและสะเก็ดระเบิดยังโดนบ้านพังเสียหายอีกด้วย
ครับนี่อีกลูกหนึ่งนะครับตกกลางถนนครับสี่แยกเลยครับ ตกกลางถนนครับ ตัวนี้ไม่โดนคนนะครับแต่โดนวัวตัวหนึ่งครับวัวอยู่ห่างประมาณ20 เมตร นี่โดนวัวหนึ่งตัวครับ มีรอย นี่ครับวัวตกน้ำแล้วก็ตายแล้วครับวัวครับ นี่ครับ รอยโดนครับห่างจากที่ตกประมาณ 20 เมตรครับ พอที่ตกอยู่ที่นู่นนะครับนู่น ครับผม ที่บ้านกวดครับหมู่ 3ครับ
ครับจุดที่ลูกปืนใหญ่ตกนะครับ ไม่ทราบว่ายิงมาจากไหนครับ กลางหมู่บ้านนะครับ กลางอำเภอครับ
พ่ออยู่บ้านนี้ไหม เก็บของเก็บของเก็บของอพยพเดี๋ยวมันยิงซ้ำ
ครับมา
การให้ลือจำมาครูท่านนำเรียกเจเนี่ยตู้
ลูกนี่ตกห่างบ้านเลยนะครับเนี่ย ลูกนี่ตกห่างบ้านไกลกับว่ารอดครับ ห่างบ้านประมาณ3 เมตร 4 เมตร ห้องน้ำก็พัง ครับของจริงครับ นี่ครับลูกหนึ่งครับ ตกกลางทุ่งนาครับ ห่างจากทุ่งนาห่างจากลูกเดิมประมาณ200 เมตรครับ ต้นยกค่าลาบเลยครับ ครับ ลูกหนึ่งครับ ตกทุ่งนาเลย อีก2 ลูกยังไม่ได้ไปดูครับอีก2 ลูกกลางทุ่งนาครับนี่ลูกที่3ครับผม ตัวนี้ออกมาจากบ้านกวดมาท่าบ้านโคงงิ้วด้วยครับทุ่งนาครับ ชายคลองเลยครับ
เราสื่อเรา
กำลังใจดีเยี่ยมอยู่
ไปสื่อมาหาดอกเขาแค่ดูพวกนี้พอเขาจะรู้หมด
อืม โอ้
ครับ
อืม
ลูกสะเก็ดระเบิด
ตัวไหนตัวหนึ่ง
นั่นแหละตรงเขาเดินตรงนั้นน่ะ
อืม
ลูกเบิร์ดเขมร มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วครับนี่ครับ
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้นะ
มาตกอยู่ที่ เอานี่ ส่วนเนี่ยน่าสะเก็ดครับไปเป็นกิโลเลย ส่วนเนี่ยโอ้เรา คนไทยครับเรา
ระวังเขาตัวพิกัดอย่าระบุจุดว่าเขาไม่ชัดเจนเขาจะรู้จุด ระวังการปัญหาชาวบ้านเราแจ้งจุดไอ้ตรงโน้นนี่ไล่ก่อนนะเขารู้พิกัดดีเลย
เออ
เปลี่ยน นึกเห็นเด้งแล้วเตตรานะ
ไปดูทุกจุดไหมจะพาไปดู
ไหน
เลยนี่เนี่ย โอ้
ปรับแจงพยายเต้านู่นนะ
นี่ยายโชว์ดิ
ฮะ
นู่น นี่
จับมือมันเด้งเนี่ยพอไปเตาข้างในมันเตาข้างใน
อืม
ต้องประกับ
หมู่ห้า อันนี้เอ้ยไม่หมู่ห้าไหมเดียว หมู่ห้า มันปวดมันปวด นายกมันปวด
แต่ผมก็ว่าผมก็ดวงดีอยู่ครับ แม่งก็ โดน
ประมาณนั้น
ครับผม
ที่ไหน
ว่าตรงเมือนเลยนะมึง โอ้มันนี่โชคร้ายจะนะผม
อืม
หนึ่งหนึ่ง
เออ อืม
โอ้โห เล็กซะเลย
น่องกับหัว แต่ซึมไม่กินหญ้าเลยครับ
โอ้
น่าจะไม่รอดหรอกครับเพราะมันโดนกลางหัวเลย
โอ้
อันนี้ลูกของแม่ที่ตายที่อยู่ฝั่งคลองนี่แหละมันมากินหญ้าอยู่นี่มันเลยรอดครับ
เออ ตัวนี้บาดเจ็บ
ก็น่าจะไม่รอดหรอกครับเพราะมันโดนกลางหัวครับ ใกล้ข้างล่างนั่นนะครับ
มัน ไม่ใช่กระสะเก็ดหรอกน่าจะเป็น
มันโดนแม่หนึ่งด้วยนี่เช้านี่ตอนวิ่งไปดูวัว
เออ
น่าจะมีตออยู่ในป่าได้แล้วนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไอ้นี่พวกตำรวจพวกนี้เขามา
โอ้ยาย
เอาไปหอมทุก
กูอยากยิงอยู่บ้านเฮาตัวนี้
นั่นตามเราให้เราแน่โอ้
ยายไปใส่ยายสิไปใส่
แมวประชุมตัวก่อนเลย
เอามาชุมไหน
นั่งดีๆยายนั่งดีๆเนี่ยห้องนอนนี่แม่นั่งดีๆ นั่งดี
โอ้ยนอนแต่อีตนไป
นั่งดี
เอ้า
ยายผู้ป่วยติดเตียง
แล้วเป็นโรคอิหยังล่ะ
อัดหลายโรค
โรคซาร่าบ่
โรคอะไรทั้งอัดความดันทั้งเบาหวานทั้ง
เออ
ทั้งอัดโรคไต ทั้งผู้ป่วยติดเตียง
โอ้ เออ เข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยย่ายเข้าไปเลย ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ ข้างในฮ้อนบ่ข้างในน่ะ ยายเนาะ อืม อืม โอ้ โอ้
ยิงกันแล้วครับตอนนี้อพยพเต็มที่ครับ
ไปไปแล้ว ไปแล้วบ่
อย่างเดียวครับ
นั้น
ตอน ผมกินข้าวเสร็จครับกินข้าวเสร็จแล้วเอาวัวไปมัดอยู่ปากคลองครับไอ้ที่ตกอยู่ที่โดนวัวตาย2
อืมอืม
ตัวนั่นเลยครับ
เอาวัวของเรา
ใช่วัวของผมเองนี่แหละครับแต่ผมกลับมาแล้วก็ว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ก่อนครับ
อืม
อืม
แล้วโทรศัพท์จะหมดแบตผมก็เลย นอน พอนอนผมเปิดดูเอ้าเขายิงกันผมก็เลย วิ่งออกไปบอกแม่ แล้วทางนี้ก็ตกเลยครับ
อ๋อ
ผมวิ่งไปถึงหน้าบ้านทางนี้ก็ตกเลยครับ
เสียงดังสนั่นเลย
ใช่ครับ แล้วผมก็วิ่งไปดูวัวไปถึงวัวก็ ทะลักทั้ง2 ตัวเลยครับแต่ตัวหนึ่งวิ่งกลับบ้านครับ
บ้าน บ้านเราเสียหายอะไรยังไงบ้างตอนนี้เบื้องต้น
ก็กระจกแตกครับ
อืม
กระจกแตกก็ข้างในก็ ติดเต็มเลยครับ
ก็ไก่กี่ตัวน่ะ
ไก่2 ตัวคอขาดเละหมดเลยครับไม่เหลือเลยครับ
วัวกี่ตัวนะ
วัว2 ตัวครับ ใช่ครับแต่วัวมันเป็นลูก
ลูกวัวอะไรวัวแม่ลูกบ่
ใช่ครับวัวแม่ลูกครับ
แม่มันตาย
แม่มันตายครับ
ลูกมาตายอยู่นี่ใช่ไหม
ลูกไม่ตายครับมันมีอยู่3
อ๋อ
ตัวครับมันมีแม่สาวกับแม่ลูกครับแต่ลูก
อ๋อ
อ๋อ
ของมันวิ่งมานี่
อืม
แล้วก็แม่มัน ตายอยู่นู่นครับ
อืม
สุรชัยพิรักษาผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดบุรีรัมย์ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน